สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเจอผมเช่นเคยนะครับพี่แสงนะวันนี้ก็พี่แสงจะพามากินนี่นะครับทุกคน ผัดวุ้นเส้นซีอิ๊วนะครับทุกคน ก็ถ้าใครยังไม่กินข้าวเที่ยงก็มากินด้วยกันนะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคนขอบคุณครับ นี่นะครับ ตะเกียบวันนี้ก็ ถือว่ารู้มากเลยนะครับทุกคน ตัดมาจากไม้ไผ่นี่เองนะครับทุกคน วันนี้ก็กินแบบง่ายๆนะครับทุกคนก็ วุ้นเส้นผัดซีอิ๊วนะครับทุกคน มาครับทุกคนถ้าใครยังไม่กินข้าวเที่ยงก็มากินด้วยกันนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะกินก็ขอพริกล้างคอกันนะครับทุกคนจะได้กินหมดนี้นะครับนี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับทุกคนเกือบ น่าจะเกือบสองกิโลสามกิโลครับทุกคน มาครับทุกคน ถ้าใครยังไม่กินข้าวเที่ยงก็มากินด้วยกันนะครับ นี่นะครับทุกคนขอพริกล้างคอกันนะครับ อืม ยังไม่ถึงที่ สุดยอด มาครับทุกคน อืม วันนี้ก็ผัดใส่กุ้งนิดหน่อยนะทุกคน ตะเกียบใหญ่เกินเก็บ คีบกุ้งไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยวจะมือจับก็ได้นะ อืม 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 มาดูกันนะครับทุกคนว่าผมจะกินหมดหมดถาดนี่ไหมนะครับทุกคนนี่เยอะมากเลยครับ เกือบสองถึงสามกิโลนะครับทุกคน นะครับ มันต้องมีพริกช่วยนะครับทุกคนถ้าไม่มีพริกนี่กินไม่หมดนะครับเยอะเกินนะครับเกือบสามกิโลนะครับทุกคน แดดร้อนนะครับทุกคนตอนนี้เหงื่อแตกหมดเลยครับทุกคนนี่ แน่นท้องนะครับทุกคน เกือบสามกิโลนะครับทุกคน <laughs> กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน เกือบสามกิโลนะครับทุกคน กินคนเดียวหมดนะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนแน่นท้องมากเลยนะครับ เกือบสามกิโลนะครับกินคนเดียวหมดนะครับทุกคน ก็ที่ใส่ชุดนี่มานะครับทุกคน จะไป หาปลานะครับทุกคนจะไปหาจับปลาต่อนะครับทุกคน แน่นท้อง โอเคนะครับทุกคนคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคนขอบคุณครับ จะขอลาไปก่อนนะครับทุกคนไม่ไหวแล้วนะครับแน่นท้อง บาย